สวัสดีครับ ไม้ริมทาง Channel นะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่เดือนเมษาแล้วนะครับ เป็นเดือน ฤดูร้อนนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกข้อควรระวังในการเลี้ยงบอนสีในฤดูร้อนนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามชมในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับ ก็ในเมื่อเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วก็จะเป็นฤดูที่ บอนสีไม่ค่อยถูกใจนะครับ เพราะว่าสิ่งแรกที่เราต้องระวังเลยก็คือแสงแดดนะครับ แสงแดดในฤดูร้อนนะครับ ที่บอนสีของเราจะต้องเจอนะครับ บอนสีเป็นพวกที่ต้องการแดดแค่ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับแดด ในประเทศไทยนะครับ ก็สำหรับแดดหน้าร้อนนี่สิ่งที่เราควรหลีกเลี่ยงเลยก็คือแสงแดดโดยตรงนะครับ ไม่ควรให้บอนสีของเราได้รับแสงแดดโดยตรงนะครับ ถ้าหากบอนสีของเราอ่ะได้รับแสงแดดโดยตรงเลยนะครับ แบบได้รับแสงแดดทั้งวันโดยตรงโดยที่ไม่ได้มีสแลนอะไรแบบที่เรากางให้เขานะครับ ทำให้บอนสีของเรามีอาการใบไหม้นะครับ เป็นใบที่ไหม้ได้เลยนะครับ ไม่ได้เกิดจากดินหรือว่าเกิดจากอะไร แต่เกิดจากบอนสีของเราที่ได้รับแสงแดดโดยตรงนะครับ ซึ่งแบบนี้จะเป็นเรื่องที่ค่อนข้าง แก้ไขได้ยากนะครับ ถ้าเกิดใบไหม้ไปแล้วนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือตัดใบทิ้งอย่างเดียวเลยนะครับ ส่วนเราจะมีข้อป้องกันอย่างไรได้บ้าง ไม่ให้บอนสีของเราโดนแดดนะครับ อย่างแรกก็คือให้เราหาสแลนหรือว่าอยู่หาร่มไม้อะไรแบบนี้นะครับ สแลนนะครับ สัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ เอามากางไว้เพื่อไม่ให้เขาอะได้รับแสงแดดโดยตรง และอย่างที่สองก็เอาเขาไปเลี้ยงไว้กับใต้ร่มไม้ก็ได้นะครับ ในช่วงที่แดดร้อนๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่ก็ระวังอย่างเดียวคือกิ่งไม้อาจจะร่วงใส่ได้อย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังไงก็ควรเอาบอนสีของเราหลีกเลี่ยงกับแสงแดดโดยตรงนะครับ ในฤดูร้อนนะครับ ส่วนข้อที่สองนะครับ สำหรับการเลี้ยงบอนสีในฤดูร้อนนะครับ สิ่งที่ควรระวังข้อที่สองนะครับ ก็คือลมนะฮะ ลมในฤดูร้อนจะเป็นลมที่ค่อนข้างแรงนะครับ เพราะว่าเป็นลมที่มากับพายุโซนร้อนนะครับ ถ้าเกิดบอนสีของเราไม่ได้อยู่ใน ในตู้อบหรือว่าสิ่งป้องกันลมพวกนี้นะครับ ลมใน ฤดูร้อนอย่างเงี้ย เป็นลมพายุโซนร้อนอย่างเงี้ย จะทำให้ บอนสีของเราโดนโดยตรงจะทำให้ใบฉีกขาดหรือว่าต้นขาดได้นะครับ ซึ่งบอนสีจะเขาจะไม่ถูกกับลมอยู่แล้วนะครับ เวลาลมพัดสังเกตดูนะครับ ต้นของเขาจะมีการขยับเขยื้อนเนี่ย เป็นสาเหตุที่ทำให้บอนสีมีการเจริญเติบโตที่ช้าเลยนะครับ เขาจะโตช้ากว่าปกติถ้าเกิดเขาได้โดนลม เนี่ยครับ เห็นไหมฮะ เขาจะโตช้ากว่าปกติครับ ถ้าเกิดเขาโดนลมหรือว่ามีการขยับไปมาของใบแบบนี้นะครับ ลมนี่ก็เป็นอีกปัจจัยหลักของบอนสีนะครับ ซึ่งบอนสีของเราไม่ชอบลมเลยนะครับ วิธีป้องกันก็ข้อนี้จะป้องกันได้ยากนะครับ เพราะว่าลมในฤดูโซนร้อนนี่เป็นอะไรที่แบบ รุนแรงมากนะครับ เป็นไปได้อยากป้องกันก็ให้สร้างตู้อบหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ เพื่อป้องกันลมนะอย่างผมก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ เรื่องอ่า ลมพัดอะไรแบบนี้นะครับ อ่าส่วนข้อควรระวังในเรื่องที่สามก็คือฝนในฤดูร้อนนะครับ ก็บอกเลยว่าฝนนี่ก็สืบเนื่องมาจากลมที่พูดไปถึงลมเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ฝนในฤดูร้อนก็จะเป็นพายุโซนร้อนนะครับ เป็นฝนที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ ตกหนักลมแรง ก็ถ้าเกิดบอนสีของเราไม่มีร่มอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ เขาได้รับ น้ำฝนโดยตรงเนี่ยใบเขาจะมีน้ำหนักขึ้นนะฮะถ้าเขาเป็นกอเนี่ยใบเขาจะล้มลงมานะฮะ ทำให้ บอนสีของเรามีเกิดอาการทิ้งใบเร็วกว่าปกตินะฮะจะบอนสีของเราจะมีอาการทิ้งใบเร็วกว่าปกตินะครับ ซึ่งข้อควรระวังก็ให้เราหาไม้ค้ำเขาไว้นะครับค้ำใบเขาไว้ไม่ให้ เขาร่วงลงมาได้นะครับหรือทางที่ดีก็ควรหลีกเลี่ยงครับเก็บไว้ในตู้อบอย่างเงี้ยหรือถ้าไม่มีตู้อบก็ควรจะเก็บไว้ในชายคาหรือว่าอะไรเงี้ยไม่ให้เขาสัมผัสกับน้ำฝนโดยตรงนะครับเพราะว่าความจริงบอนสีอ่ะโดนฝนได้นะครับแต่ที่ผลกระทบที่ตามมาก็คือ เขาจะเริ่มเติบโตได้ดีเลยแหละครับแต่ว่าใบของเขาจะทิ้งเร็วกว่าปกติครับเพราะว่าน้ำฝนที่ค้างที่ใบมีน้ำหนักเกินไปทำให้ก้านของเขารับน้ำหนักของน้ำฝนที่อยู่บนใบ ได้ไม่ดีนักนะครับนี่ก็เป็นอีกปัจจัยข้อที่สามครับที่ควรระวังส่วนปัจจัยในข้อที่สี่นะครับในการเลี้ยงบอนสีในฤดูร้อนนะครับก็คือพวก มดแมลงอะไรพวกนี้นะครับซึ่งจะมาใน ฤดูร้อนแน่นอนครับเพราะว่า อากาศที่ค่อนข้างร้อนนะครับแต่ว่า ในบริเวณที่เราจะเลี้ยงบอนสีจะเป็นบริเวณที่มีความชื้นมีอากาศที่ดีอะไรเงี้ยจะเย็นกว่าปกติอย่างเงี้ยทำให้พวกมดหรือว่าแมลงต่างๆจะเข้ามาหลบอยู่ใต้กระถางหรือว่า อะไรแบบนี้นะครับจะเข้าหรือบางครั้งอาจจะ ขึ้นอยู่รอบๆบริเวณโคนต้นนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องเจออยู่แล้ววิธีป้องกันก็ ให้ใช้พวกถ้าไม่มีเวลาผมก็แนะนำให้เป็นพวกสารเคมีอย่างเงี้ยนะครับก็ฉีดพ่นพวกสตาร์เกิลจีราดได้เลยนะครับ แต่อย่างไรต้องเจออยู่แล้วนะครับพวกนี้นะครับ ก็ปัจจัยหลักในการเลี้ยงบอนสีในฤดูร้อนนะครับที่ผมเจอมาก็มีประมาณนี้นะฮะประมาณสี่ข้อหลักๆอย่างนี้นะครับยังไงก็ถ้าหากใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์แนะนำกันได้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็น ช่วยกันแชร์ประสบการณ์นะครับว่า เลี้ยงบอนสีในฤดูร้อนแต่ละคนเจอปัญหาอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะฮะก็ ช่วยมาแบ่งปันหรือว่าแชร์ความคิดกันที่ใต้ล่างคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทิ้งไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และหากมีข้อเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ